สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม League of Legends นะครับผมแล้ววันนี้นะครับมาจะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรม Soul Fighter นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับผมของ Riot นะครับผมแล้วกิจกรรมนี้นะก็จะรวม 3 เกมนะครับผมก็จะมีในส่วนของ League of Legends Wild Rift นะครับผม League of Legends PC เนาะแล้วก็Legend of Runeterra นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ collab ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับของค่ายเกม Riot นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาพูดเฉพาะในส่วนของ PC เท่านั้นนะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของโหมดกันก่อนนะครับผมซึ่งในโหมดใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นสนามประลองนะครับผมหรือก็คือ 2v2v2 นั่นเองนะครับ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์แห่งจิตวิญญาณนะครับผมก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะครับอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดู 2 ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเซต skin กันก่อนเลยนะครับผมว่ามีทั้งหมดกี่ตัว และแต่ละตัวเนี่ยเป็น skin ระดับไหนบ้างนะครับผมโอเค ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาร์ตี้ด้วยนะครับอ่ะเราเข้าไปดู skin กันเลย skin แรกนะครับผมก็จะเป็น Soul Fighter Samira นะครับผม skin นี้นะครับผมจะเป็นระดับ Ultimate นะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Soul Fighter Lux นะครับ skin นี้เนี่ยก็จะเป็น skin ในระดับ Epic นะครับผม Soul Fighter Sett ระดับ Epic นะครับ Soul Fighter Naafiri ระดับ Epic เช่นกันครับผม แล้วก็ Soul Fighter Pyke นะครับผมระดับ Epic เช่นกัน แต่ของ Soul Fighter Pyke เนี่ยก็จะมี Plastic Edition ด้วยนะครับ ก็ไปจับจองกันได้เนาะ ต่อไปนะครับผม Soul Fighter Gwen Epic นะครับ Soul Fighter Shaco ระดับ Epic เช่นกันครับผม แต่มี Plastic Edition ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Soul Fighter Shaco นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Soul Fighter Viego นะครับ อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นระดับ Legend เนาะ เพราะว่าค่อนข้างสวยดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ Soul Fighter Jhin นะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็น Epic นะครับผม Soul Fighter Evelynn นะครับ ระดับ Epic เช่นกันนะครับผม skin ที่ทุกคนต้องจับตามองเพราะความสวยความเจ้าเล่ห์นั่นเองนะอ่ะ ต่อไปนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของทัวร์นาเมนต์แห่งจิตวิญญาณกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งจิตวิญญาณนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทัวร์นาเมนต์แห่งจิตวิญญาณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งจิตวิญญาณนะครับทุกคน ทัวร์นาเมนต์แห่งจิตวิญญาณเนี่ยจะมาเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับถือเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะ หลังจากที่ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแบบนี้เนี่ยเข้ามานานมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันในส่วนของ gameplay กันก่อนดีกว่าเนาะวิธีการเล่นนะครับผมระบบชื่อเสียงนะครับผมเราจะได้รับชื่อเสียงเนี่ยก็หลังจากเราเล่นเกม League of Legends นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดา Rank Arena หรือ TFT ก็ใช่นะครับ ต่อไปเป็นโหมดทักทายแฟนๆนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่การทักทายแฟนๆและพูดคุยกับแฟนๆเฉยๆนะ ต่อไป skill นะครับผมซามิร่าเนี่ยก็จะมี skill Q W E และ R นะครับผมซึ่งแต่ละปุ่มเนี่ยก็จะมีความหลากหลายขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็นอกจาก skill Q W E R แล้วเนี่ย ใน skill นะครับผมเราสามารถ ปรับเปลี่ยน skill ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถแก้ไขได้ตรงนี้เลยนะครับผมหน้าแก้ไขนี้นะ ต่อไปนะครับผมบาง skill ที่ถูกล็อกนะครับผมเราสามารถ รับได้จากการชนะ นักสู้คนอื่นๆนะครับผมจากโหมดเรื่องราวนั่นเองนะครับ ส่วน gameplay นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าสีแดงหมดแสดงว่าเราชนะถ้าสีเขียวหมดแสดงว่าเราแพ้นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ skill R ของซามิร่านั่นเองนะครับผม ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการกด Q W E นะครับผมสลับกันเพื่อให้ได้ skill ของซามิร่ามานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับผมเอฟเฟกต์สถานะนะครับผมแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการตัดเลือดการ สร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ไปดูกันเอาเองในเกมนะครับผมแต่ก็เล่นยากนิดนึงนะครับก็ ใครที่อยากเล่นนะครับผมไปดูช่องอื่นได้เลยนะครับที่อยากชนะนะไปดูช่องอื่นได้เลยเพราะช่องนี้ยังไม่สอนมันเล่นยากเกินยังจับจังหวะไม่ได้เลยนะ อ่ะ โอเค แล้วเรามาดูในส่วนของรางวัลกันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งของรางวัลในแต่ละด่านเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ในหมวดเรื่องราวนะครับผมก็จะเป็นของรางวัล ก็คือเป็น skill นะครับผมแล้วบางคนบางตัวเนี่ยก็จะมีแบบมีโทเค็นให้มีนู่นนี่นั่นให้นะครับผมแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยโทเค็นอะไรอย่างนี้ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็ I Vego นะครับผมก็จะเป็นพิเศษหน่อยก็จะเป็นชิ้นส่วนแชมเปี้ยน soul fighter นะครับผม ส่วนโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ อันนี้เนี่ยก็แตกต่างไปเลยนะครับ เราจะไม่ได้ skill แล้วนะครับ แต่เราจะได้เป็นไอคอนแทนนะครับผม เห็นไหมแต่ละตัวก็จะมีไอคอนนะครับ เมื่อเราชนะตัวไหนเราก็จะได้ไอคอนตัวนั้นทันทีนะครับผม นี่เห็นไหมของ Viego ก็มีนะครับ มีทุกตัวนะครับผมและพิเศษสุดๆเลยนะครับของ God If Viego นะครับ เมื่อเราชนะเนี่ย เราก็จะได้เป็นไอคอน Soul Fighter Samira นะครับผมพร้อมกับแบนเนอร์นะครับผมเป็น skin แบนเนอร์ Soul Fighter Lobby นั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่ชนะนะครับผม มาถามกันเอาเองเนาะจะไม่ทำลงคลิปนะครับผมให้มาถามกันเอาเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของ โหมดใหม่กันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งก็คือโหมดสนามประลองนะครับ อ่ะ สำหรับโหมดสนามประลอง นะครับผมมันก็จะเป็นการเล่นแบบคู่นะครับผมหรือก็คือ2คนนั่นเองนะครับ ก็คือ มีเราแล้วก็เพื่อนนะครับผมจะไม่สามารถจับคู่เพิ่มได้นั่นเองนะครับ มีแค่นี้เลยเนาะ และสำหรับการเล่นนะครับผม โหมดนี้นะครับจะเป็นโหมด Arena ถูกต้องไหมเป็นการจับคู่4คู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ใน Arena เนี่ยมันก็จะมีระบบใหม่ด้วยนะครับผมก็จะเป็นระบบ Achievement นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถ เพิ่มความสามารถให้กับแชมเปี้ยนของเราได้นั่นเองนะครับผม มันก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่ทั้งหมดนะครับผมเฉพาะกิจกรรม Soul Fighter นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาร์ตี้ด้วยนะครับผมแล้วก็รอดูกันเลยว่าคลิปต่อไปเนี่ย จะเป็นอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย